ถามว่าทำไมถึงเลือกทำธุรกิจโตโยต้าชัวร์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำธุรกิจนี้เลยนะครับในเมื่อธุรกิจนี้เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ดีมากมันมีความก้าวหน้ามันมีโอกาสโตนะครับถามว่าทำไมคือทุกคนเนี่ยน่าจะพอทราบอยู่แล้วว่าจริงๆเนี่ยตลาดรถมือสองนะครับเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับแล้วก็จริงๆมีขนาดตลาดที่ใหญ่กว่ารถใหม่ด้วยซ้ำนะครับแต่ถามว่าผู้ประกอบการในปัจจุบันเนี่ยเป็นใครนะครับก็จะเป็นเต็นท์ทั่วๆไปนะฮะแล้วเต็นท์เนี่ยครับคือจุดขายของเขาเนี่ยค่อนข้างก็คืออาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนมากทำให้เวลาผู้บริโภคนะครับหลายคนเวลาไปซื้อเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราโดนย้อมแมวบ้างอาจจะมีรถน้ำท่วมบ้างอาจจะรู้สึกว่ารถชนหนักมาแต่มาย้อมแมวขายมาอะไรพวกนี้นะครับถามว่าตรงนี้เนี่ยเรามีโอกาสในการทำธุรกิจตรงนี้ยังไงเราจากที่เราจะเห็นได้ว่าโตโยต้าชัวร์เนี่ยนะครับ เป็นแบรนด์โตโยต้าซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะมีมาตรฐานหมดทำให้เราสามารถการันตีได้ว่ารถทุกอย่างเนี่ยที่โตโยต้าชัวร์นำเข้ามาเนี่ยไม่มีการย้อมแมวไม่มีการ โดนน้ำท่วมเลยนะครับแล้วแต่พวกนี้นะครับทำให้เป็นการสร้างความมั่นใจกับลูกค้าผมคิดว่ามันเป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะสามารถทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้มีตัวเลือกที่ดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาเคยมองว่าธุรกิจรถใช้แล้วเนี่ยเป็นการธุรกิจเหมือนดำๆสีดำคือมีการหลอกลวงกันตลอดอะไรอย่างนี้นะครับแต่โตโยต้าชัวร์เนี่ยจะเข้ามาทำตรงนี้ให้เพราะว่าเรามีมาตรฐานที่โตโยต้าแล้วก็มีชื่อเสียงของโตโยต้าเป็นตัวครับก็คือถ้าตัวผมเองเนี่ยนะฮะเป็นเต็นท์รถนะครับแล้วถ้าทางโตโยต้าเนี่ย เปิดช่องให้เราสามารถมาทำโตโยต้าชัวร์ได้เนี่ยผมจะรีบคว้าโอกาสนี้ไว้ทันทีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสนี้เนี่ยเขาไม่เปิดให้บุคคลภายนอกคือเขาจะให้เฉพาะบุคคลที่เป็น dealer โตโยต้าในปัจจุบันเท่านั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตจะเห็นได้เลยว่าโตโยต้าชัวร์เนี่ยมีข้อดีเยอะมากนะครับ จริงๆถามว่าการทำตลาดยากไหมผมคิดว่าไม่ยากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราค่อนข้างจะสื่อสารชัดเจนว่าเราเป็นผู้ดำเนินธุรกิจรถมือสองนะครับที่มันมีมาตรฐานจริงๆนะครับผมย้ำว่ามีมาตรฐานจริงๆเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยนะครับมันเป็นกำหนดจากโตโยต้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช็คขั้นตอนคือเราไม่ได้กำหนดขึ้นมาเองว่าเราจะเช็คกี่จุดกี่จุดโดยที่เราก็บอกโอเคเราเช็คเท่านี้แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นมาตรฐานจากโตโยต้ามาจากญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผู้ประกอบการหมายถึงว่าเจ้าของรถเองคนเขาจะรู้ดีที่สุดนะครับคนผู้ผลิตเราก็จะรู้ดีที่สุดว่ารถคันนี้มีส่วนประกอบมีอะไรยังไงบ้างเพราะฉะนั้นมาตรฐานที่กำหนดมาจากตัวเขาเองเนี่ยย่อมจะเป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดผมเลยมองว่าจริงๆการทำตลาดไม่ยากเพียงแต่ว่าเราต้องทำให้ เหมือนผู้บริโภคที่หาดใหญ่รู้ว่าเรามาแล้วมากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆมีหลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอการมาของโตโยต้าชัวร์เพราะว่าหลายคนไม่มีความมั่นใจที่ซื้อรถเพราะว่าคิดว่าเอ๊ะรถน้ำท่วมหรือเปล่ารถที่ขายในหาดใหญ่จะโดนน้ำท่วมหรือเปล่าหรือรถที่เขารับประกันจริงๆเนี่ยเขาไปซ่อมที่ไหนเขาไปซ่อมอู่นอกใช่ไหมแล้วทำอย่างนี้เนี่ยมันจะมีมาตรฐานจริงหรอคือเขาอาจจะใช้อะไรไม่ใช่อะไรแท้อะไรเงี้ยนะครับรับประกันอาจจะ รับประกันจริงซ่อมจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีใครสามารถตอบตรงนี้ให้ลูกค้าได้แม้จะเป็นการโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าของโตโยต้าชัวร์เนี่ยก็คือเราค่อนข้างชัดเจนว่าทุกอย่างเนี่ยมีมาตรฐานโตโยต้าตั้งแต่ต้นตั้งแต่กระบวนการ เริ่มต้นจนกระบวนการสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยสามารถมั่นใจได้อย่างแน่นอนนะครับว่าเราไม่ได้แค่โฆษณาอย่างเดียวแต่เราทำจริงนะครับ ก็แผนการตลาดที่วางไว้จริงๆนะครับคือในปีนี้เนี่ยเหมือนที่บอกว่า มีหลายๆคนนะครับคงตั้งหน้าตั้งตารอการมาของโตโยต้าชัวร์ในหาดใหญ่นะครับในจังหวัดสงขลาตอนนี้เนี่ยเรามาเปิดเป็นโตโยต้าชัวร์แห่งแรกในจังหวัดสงขลานะครับก็คือบริษัทพิธานพาณิชย์ยูสคาร์เนี่ยครับมาเปิดก็ทำให้ผมคิดว่า ต้องการจะบอกลูกค้าว่าเรามาแล้วนะนี่คือวัตถุประสงค์หลักในการทำการตลาดต้องการจะสร้างการรับรู้ของลูกค้านะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะเราตั้งอยู่นี้แล้วเราจะมาคอยบริการลูกค้าในเรื่องดังต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนที่ครบวงจรคือลูกค้าเนี่ยจะขึ้นมาที่โชว์รูมพิธานพาณิชย์ของเราทุกสาขานะครับทั้ง5สาขาไม่ว่าจะเป็นสตูลนาทวีสงขลาลพบุรีระเมศหรือหาดใหญ่เนี่ยเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนนะครับก็คือว่าคุณสามารถเอานำรถเก่ามาทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับมาแลกเปลี่ยนรถโตโยต้าใหม่ได้นะครับหรือว่าคุณจะขึ้นไปที่โชว์รูมโตโยต้ายูสคาร์ของเรานะครับเป็นโตโยต้าชัวร์ที่ถนนลพบุรีระเมศใกล้แยก บ้านโคกเมานะครับที่เลี้ยวซ้ายไปสนามบินตรงนั้นนะฮะก็เราก็สามารถที่จะบริการแลกเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะสื่อสารว่ามาตรฐานที่เรามาใช้ในการ ตั้งแต่ inspection คือตั้งแต่การตรวจสภาพเนี่ยนะครับเป็นยังไงแล้วก็การตรวจสอบ176จุดมีอะไรยังไงบ้างจนกระทั่งเราขึ้นโชว์รูมเนี่ยทุกอย่างได้มาตรฐานหมดเพราะฉะนั้นเราต้องการจะสื่อในการสร้างแบรนด์มากกว่าสร้างให้ทุกคนรับรู้ว่าตอนนี้เรามาแล้วนะครับเพราะว่ายังไงโตโยต้าชัวร์เนี่ย ในหลายๆจังหวัดเนี่ยเขาเห็นมาแล้วว่าโตโยต้าชัวร์เป็นยังไงแล้วประสบความสำเร็จทุกที่เพียงแต่ว่าต้องทำให้ลูกค้ารู้แค่นั้นเองว่าเรามาแล้ว
เมื่อกี้คำว่าหลายยี่ห้อนี้แสดงว่ายี่ห้อไหนก็เอาไปขายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของโตโยต้าชัวร์ของเราเนี่ยนะครับคือว่าเราไม่ได้จำกัดนะครับว่าเราขายได้แค่ยี่ห้อโตโยต้าเท่านั้นคือเรารับทุกยี่ห้อแล้วเราขายทุกยี่ห้อและเปลี่ยนทุกยี่ห้อนะครับ
อ๋อแสดงว่าคือไม่ได้เฉพาะแบรนด์โตโยต้าใช่ไหมครับ
อ๋อไม่จำเป็นครับเป็นได้หมดครับคือจริงๆเนี่ยรถเรารับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็คืออย่าง สมมุติว่าเราขายเราก็จะขายทุกยี่ห้อเหมือนกันทุกรุ่นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสมมุติถ้าลูกค้าสนใจอย่างเป็นอาจจะเป็นรถแบบ Lexus Alphard อย่างนี้เราก็สามารถที่จะ ขายลูกค้าได้ไม่มีปัญหานะครับอย่างในวันงานที่ 28 พฤษภาคมที่จะจัดที่โชว์รูมพิธานพาณิชย์ยูสคาร์ตรงใกล้ๆสามแยกบ้านโคกเมานะตรงนั้นนะครับเราก็จะมี Toyota MRS ไปโชว์ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราบอกแล้วว่าเราไม่ได้มีจุดยืนว่าเราจะต้องขายรถเฉพาะรถ compact ไปแล้วเราขายได้หมดก็คือจะเป็นยี่ห้อไหนก็ขายได้ทุกรุ่นขายได้หมด ทำไมถึงเลือกใช้โตโยต้าชัวร์ล่ะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในจุดเด่นของโตโยต้าชัวร์เนี่ยเหมือนที่เรียนไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่าทุกอย่างนี่เป็นมาตรฐานข้อดีของโตโยต้าชัวร์นะครับคืออะไรนะครับคือตั้งแต่ตอนเรานำลูกค้านำรถเข้ามาใช่ไหมฮะพนักงานประเมินราคาทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องได้รับการอบรมโดยมาตรฐานของโตโยต้าเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยนะครับจะคือคนพนักงานประเมินเนี่ยตอนแรกจะเป็นช่างมาก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องยนต์เรื่องช่วงล่างเรื่องพวกนี้เขาจะมีปัญหาเขาจะทำงานมาเป็น10 ปีรู้มีความรู้อย่างดีคือไม่ใช่เป็นช่างข้างนอกมาก่อนนะครับคือช่างของโตโยต้าเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานโตโยต้าชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็เขาก็ไปเรียนอบรมเพิ่มเติมเรื่องของการประเมินสภาพรถประเมินราคารถเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ได้มาตรฐานแน่นอนพอรถเข้ามาเสร็จมาเราซื้อเข้ามาเสร็จแล้วนะฮะเราก็มีการปรับสภาพเช็ค176จุดซึ่ง ก็จะเป็นช่างตรงนี้ซึ่งเป็นมาตรฐานของโตโยต้าเช็คเราไม่ได้ให้ช่างเป็นบุคคลภายนอกหรือเป็นช่างอู่ทั่วๆไปที่จะมาคอยเช็คว่าเอ้ยตรงนั้นตรงนี้กี่จุดแล้วจะเป็นอะไรยังไงคือทุกคนเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเช็คเสร็จก็จะมีการปรับสภาพโดยการที่หมายถึงทำล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็จะใช้มาตรฐานที่ หมายถึงว่าเป็น maker ที่โตโยต้าเขาคัดเลือกมาเขาสกรีนมาให้อย่างดีนะครับแล้วก็ มาผลิตภัณฑ์ทุกอย่างก็จะมาจากทาง maker ที่สกรีนมาแล้วพนักงานล้างรถทุกคนเนี่ยก็ได้รับการอบรมนะครับได้รับการ train คือเราก็ไม่ได้จะจ้างแบบพม่าอะไรอย่างนี้เราไม่มีอย่างนี้นะครับคือก็เป็นแบบแรงงานถูกต้องตามปกติ แล้วก็ มาตรฐานทุกอย่างก็จะมีเป็นโตโยต้าคุณกำหนดหมดนะครับซึ่งถามว่าทำไม ถึงเลือกออกแล้วก็ถ้าเกิดพอมาถึงจุดที่ขายใช่ไหมพนักงานขายทุกคนเนี่ยก็ต้องได้รับการอบรมของโตโยต้าเราก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างไม่มี standard คือไม่ใช่แบบเหมือนเต็นท์ที่จะบอกว่าคนนี้พูดจาเพราะไม่เพราะเป็นอะไรไงคือเราจะมีมาตรฐานชัดเจนว่า1 2 3 4 5ที่ต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอย่างที่ทราบในกระบวนการตั้งแต่เข้าจนขายออกหมดแล้วก็ after sale service การรับประกันเนี่ยเป็นของโตโยต้าทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์มันแข็งกว่าแบรนด์ local อยู่แล้ว ผมมองไม่เห็นเหมือนที่เรียนมาตั้งแต่แรกว่ามองไม่เห็นสาเหตุว่าทำไมถึงจะไม่ทำโตโยต้าชัวร์ในเมื่อเรามีแบรนด์ระดับ global นะครับระดับสากลมาตรฐานก็เป็นระดับสากลระดับโลกบวกกับความแข็งจุดแข็งของบริษัทพิธานพาณิชย์ซึ่งเปิดมา50กว่าปีซึ่งเป็นแบรนด์ในท้องถิ่นที่คนรู้จักเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็น combination ในการผสมผสานกันที่ลงตัวที่สุดนะครับ จริงๆราคาเนี่ยนะครับเราตามมาตรฐานเลยนะฮะราคาเนี่ยมันจะเป็นตามมาตรฐานที่เรากำหนดมาไว้เพราะว่ามาตรฐานในการตีราคาเราใช้ The Red Book The Red Book เนี่ยเป็น คนที่ทำขึ้นมาเนี่ยเขาทำทุกยี่ห้อทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันก็จะเป็นมาตรฐานทุกยี่ห้อไม่ใช่หมายความว่าเฉพาะมีราคาโตโยต้าเท่านั้นก็จะมีราคา